สวัสดีค่ะ พามาเก็บเมล็ดกุ้ยช่าย ได้เยอะเลยแค่วางมันก็หล่นแล้วอ่ะนี่ ได้ตรงนู้นก็มาเก็บนี่ ต้นหอมจากต้นสด เห็นไหมคะ อย่างใหญ่เลยค่ะ นะต้นหอมจากต้นสดก็เก็บกินเรื่อยเลยค่ะ ตัดตัดเอากิ่งมันค่ะ นี่ ต้นมันล้มค่ะ ใหญ่มาก นี่ ใบรอบๆส่วนมากไม่ได้กินหรอกค่ะ ถ้าเป็นใส่ โรยหน้าเนาะมันจะแก่ นี่ค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นส่วนมากก็จะ กินก้านค่ะ ก้าน ใบก็กินได้นะ อย่างใหญ่เลยเนาะ แม่บ้านทำกับข้าวทีก็มาตัดแบบนี้แหละค่ะ ถ้าไม่ตัดก็ ถ้าถ้าถ้าใส่เยอะก็มาตัด แต่ถ้าใส่นิดเดียวก็จะฉีกเอาใบ รอบๆแบบนี้ไปค่ะ อย่างใหญ่เลย นี่หันมาทางนี้ดูพริกค่ะ ดกมาก นี่ พริกดกจริงๆค่ะ ไม่รู้พริกสายพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าชี้ฟ้าก็ไม่ มันก็ชี้ฟ้าแต่มันแบบไม่แหลมเหมือนชี้ฟ้าน่ะ นี่ค่ะ ก็ทยอยเก็บไปตาก ทยอยเก็บพริกไปตากค่ะ แดงๆเก็บไปก่อน ถ้ารอนะคะ มันก็ไม่มีแดดตากค่ะ มันจะหนาวก่อน นี่ พริกนะคะ รุ่นนี้ ใส่เป็นขี้ไก่ค่ะทุกคน ขี้ไก่กับปุ๋ยหมัก มีฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่น้ำล้างถ้วยไข่เจียว นะเอามารดราดค่ะ น้ำล้างไข่ถ้วยไข่เจียวก็มีประโยชน์นะ มันมีไข่เหลือๆติดถ้วยค่ะ ก็เอาใส่ล้างน้ำแล้วก็มาราดค่ะ นี่ก็จะได้พริกกินแบบนี้ กวางตุ้งดอกไม้ไฟในกระถางเจ็ดนิ้วครึ่ง โอ้ย เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน หูตัวใหญ่มาก เห็นไหม คือเป็ดตะย่านแท้นะ ดูดิ นี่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  อุ้ย ตัวนี้นะ มันมากินยอดมันน่ะ เอ้ย มันชอบกินยอดมัน แต่มีตัวนี้มาช่วยกิน นี่ค่ะ แบบนี้ก็โอ้โห ดูมันน่ากลัวมากเลยนะ ลายๆแบบนี้นะ โอ้โอ้ย กลัว นี่ค่ะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟ มีเอ่อ กวางตุ้งดอกไม้ไฟในกระถางเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ กระถางเล็กก็สามารถปลูกได้เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ช่อใหญ่นะ ไม่ได้ช่อใหญ่เหมือนกระถางใหญ่ รากค่อนข้างจะแน่นไวค่ะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะ ถ้าให้ดีปลูก นี่ค่ะ ปลูก เอ่อ ปลูกลงดิน ปลูกลงดินนะคะ ให้ มันมีพื้นที่ให้รากมัน เดินเต็มที่เนาะ เพราะว่ามันเป็นมันบานออกแบบนี้ค่ะนะ ความ ความเยอะของรากก็เท่าๆกับขนาดของ ก้านที่มันบานออกค่ะ เหมือนดอกไม้เนาะ นี่ค่ะ ปลูกในภาชนะเล็กก็ได้เท่านี้แหละ เนาะ เดี๋ยวจะถอนออกเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่โตกว่านี้แล้วแหละ มันสามารถเก็บกินเป็นใบล่างๆไปเรื่อยๆได้นะคะ แล้วก็รอ รอใบตรงกลางมาเนาะ แต่ถ้าดินมันแน่นมากนะ มันก็ไม่มีที่ใส่ปุ๋ย มีหนึ่งวิธีก็คือสามารถใส่ปุ๋ยแบบน้ำได้ นะ แต่แม่บ้านไม่ขยันแล้วแหละ เดี๋ยวจะถอนออกเลย จะเอากระถาง หาอะไรมาตัดดีกว่า นี่ ตัดออกเลย นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะตัดออกนะ เนื่องจากกลัวมันกระโดดใส่ก็เลยไปเอา ไม้หนีบ ไอ้ เหล็กหนีบมาหนีบนี่ โอ้ ขนาดสีเขียวว่ากลัวแล้วนะ เจอสีนี้ ทำให้อยากเลิกปลูกมันเลยอ่ะ มันหวาน <laughs> เลิกปลูกมังหวาน เอ่อ มังหวาน เลิกปลูก ปลูกมันหวานเพราะหนอนนี่แหละ หนอนแบบนี้น่ากลัวน่ะ อ๋อ หนอนและหอยทากค่ะ จะโยนข้ามกำแพง ชอบมากนี่ยอดมันอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก ใครยังไม่เคยลองกินนะ ลองปลูกดูค่ะ ซื้อมันมาหัวหนึ่งมาชำ ไว้กินยอดก็ได้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เอาไว้กินยอด ถ้ามันไม่มีที่ปลูกลงหัว หมายถึงว่าถ้าให้ปลูกลงหัวเนาะ มันต้องมีภาชนะใหญ่หน่อย แม่บ้านก็จะ นี่เด็ดเอายอดอ่อนๆไปกิน ใบก็กินได้นะ แต่ก้านมันอาจจะมี เหนียวเหนียว อันนี้มันม่วง อันนี้มันที่ พาชำไปค่ะ <laughs> นี่หันมาทางด้านนี้ พริกยังดก ในภาชนะเล็กๆ นี่ค่ะ ดกจริงอ่ะ จริงสายพันธุ์ยาวๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ แห้งคาต้นเลย รอเอาไว้ให้ดู ก็เลยแห้งคาต้น มาดูภาชนะเล็กค่ะ กระถางเจ็ดนิ้วก็สามารถปลูกพริกได้ดกขนาดนี้ มีเคล็ดลับอะไร นี่แม่บ้านเอาขี้ไก่ เห็นเม็ดๆนี่ค่ะ ขี้ไก่อัดเม็ดมาใส่ให้ตลอด มาดูดินว่ามันแน่นแค่ไหนนี่แน่นมาก ดินแน่นค่ะ รากเต็ม เดี๋ยวจะเก็บ ออก มันมีนี่ค่ะ มีที่แห้งเป็นราแบบนี้น่ะ ข้างในก็ไม่ดีแล้วอะ ถ้าดินแห้งนะคะ ปลูกพริกนะ ถึงแม้ว่าพริกมันจะไม่ชอบ ดินแฉะหรือรดน้ำบ่อยนะ แต่ถ้าดินแห้งเมื่อไหร่ ลูกที่มันสุกค่ะ มันก็อาจจะไม่สุกเต็มที่นะ เหมือนมันลวก มันโดนความร้อนลวกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีความชุ่มชื้นในดิน ไปหล่อเลี้ยงลูกค่ะ นี่สมมุติว่ามันยังไม่สุกแบบนี้นะ มันจะออกเป็นสีส้มๆก่อน เหมือนมันโดนความร้อนลวกค่ะ มันโดนแดด เพราะว่าถ้าดินแห้งเมื่อไหร่แม่บ้านสังเกตแล้วแหละ เอาออกสองสามลูกค่ะ เพราะว่า กระถางมันเล็กดิน มันแห้ง แดดร้อนจัดค่ะ แล้วก็มาดู เอ๊ะ ทำไมมันถึงทำให้ลูกพริกมัน มันแห้ง มัน มันแห้งก่อนน่ะ ก่อนที่มันจะสุกค่ะ นี่ เหมือนลูกเมื่อกี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือมันยังเขียว เขียวนิดๆ แล้วก็แดงหน่อยๆ แล้วมันก็ลวก มันโดนลวกก่อน มันร้อน มันร้อนเกินไป หันมาทางด้านนี้ กระถางเจ็ดนิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ปลูกเป็นพริกหวาน พริกหวานยักษ์ ค่ะ ก็ได้ลูกเท่านี้ แต่ดกอยู่นะ ดกอยู่ค่ะ ก็จะเก็บเหมือนกัน พริกหวานยักษ์ก็ดูแลเหมือนพริกนี่แหละค่ะ ใส่เป็น ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะ ส่วนมากถ้าดินเต็มนะคะ แม่บ้านก็จะใส่เป็นปุ๋ยพวกอัดเม็ด ปุ๋ยคอกอัดเม็ด เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ หรือไม่ก็เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ น้ำหมักนะ พริกก็ชอบเหมือนกัน นี่ค่ะ สายพันธุ์ลูกยาว นี่ค่ะ โอ้โห ภูมิใจมากเลยสายพันธุ์ลูกยาว ยักษ์ ยักษ์ยาว นี่ค่ะ เก็บลูกหนึ่ง เดี๋ยวดู เก็บลูกที่นี่ อันนี้งองอ มัน เอ่อ ทรงไม่สวยเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ ข้อเสียของการปลูก อ๋อ ไม่ใช่ข้อเสีย เหมือนมัน มันดกตั้งแต่โคนค่ะ เสร็จแล้วถ้ามันรอดเนาะ มันได้สารอาหารพอ มันก็จะไม่มีที่เหมือนมัน มันเตี้ยเกินอ่ะ มันก็เลยขดอยู่กับดินค่ะ ทุกคนนี่ มันก็เลยงอ แต่ก็ว่าไม่ได้นะ นี่ลูกนี้ไม่ ไม่อยู่ติดดินแต่ก็งอ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ความชื้นในดินน่าจะมีส่วนทำให้ลักษณะของแตงกวาผิดรูปได้เหมือนกัน เนาะ เห็นเขามีบางคนเขาก็เอา เอาที่ครอบเป็นรูปนั้นรูปนี้มาใส่เนาะ ถ้ามีโอกาสหาเจอก็จะพามาเล่นให้ดู <laughs> นี่ อันนี้ลูกนี้อ่อน นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเก็บลูกนี้ด้วย จะกินหมดไหม ถ้าเอาไว้ในต้นนะคะ เราไม่ได้เก็บเนาะ ไม่ ไม่เกินสองวันค่ะ มันเมล็ด มันเริ่มมีเมล็ดแล้วแหละ ไม่เกินสองวันมันก็เมล็ดมันจะแข็ง มันก็ไม่อร่อยเนาะ นี่ เก็บไปให้หมดเลยแล้วกัน ลูกอ่อนนี้ก็เก็บ เหลือลูกนี้ไว้ทำพันธุ์ ถ้าไม่โดนลูกมาดึงก่อนนะ กลัวลูกมาดึงจังเลยอ่ะ น่าจะเก็บลูกข้างในไว้ทำพันธุ์เนาะ ลูกยาวนี่ค่ะ เพราะว่ามันหลบ หลบลูกดีอ่ะ หลบลูกชายอ่ะ บางทีลูกชายมาดึงนะ แตงกวา แตงกวา แล้วก็ดึงอ่ะ ค่ะ เหลือหนึ่งลูกค่ะ ไว้ทำพันธุ์ ขอให้รอดเนาะ ค่ะ แล้วก็จะพามาเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งอ่อนๆเลยค่ะ ผักบุ้งในกระถาง ไม่มีที่ปลูก ปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ นะ ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ มันก็จะทำให้เรามีผักบุ้งกินค่ะ นะ ผักบุ้งก็เป็นผักที่ปลูกได้ในฤดูร้อนนะคะ นะ ในฤดูหนาวนะคะ เหมือนมันก็ไม่ค่อยโตค่ะ เนาะ ผักบุ้งรุ่นนี้ก็ใส่เป็นปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกแพะค่ะทุกคน ใส่เป็นปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกแพะ นี่ ผักบุ้ง อู้ อ่อนๆกรอบๆเลยค่ะ ยัง ยังไอ้นี่เลยอ่ะ กรอบๆ ค่ะก็จะเก็บเอาแต่ก้านอวบๆเก็บแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แตงกวาเมื่อกี้เก็บแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะแม่บ้านก็จะเอาปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักในถังหมัก โอ้โห
Mommy, what you doing in the garden?
อ่าใช่แล้วมามีดูนะคะเด่นลูกมามีเก็บผัก อือฮึโอเคเดนิเอลสวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับพี่
<laughs> ไม่ต้องพูดคำว่าหรือยังก็ได้ อุ้ยอุ้ยออกหมดเลย
It's a butterfly. It's a butterfly.
ค่ะ อุปสรรคของการทำคลิป <laughs> ก็คือมีเด็กน้อย เดี๋ยวนี้ไม่นอนกลางวันแล้วนะคะ ลูกไม่นอนกลางวันแล้วค่ะ อุปสรรคของแม่เนาะก็เลือกเอาก้านใหญ่ๆนะคะ ส่วนมากแม่บ้านไม่ไว้ยาวค่ะ ไม่ไว้ใหญ่ ก็ แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ชอบก้านอวบหรือก้านยาวๆ แบบนี้ แบบนี้อุ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน อย่างกรอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ กินยอดอ่อนๆค่ะกำลังกำลังอร่อย มันไม่เหนียว ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะผักบุ้ง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกอ่าเด็ดทีก็ได้หนึ่งผัดค่ะทุกคนกินกินกันสามคนเนาะ กินกันสามคน ผักบุ้งนี่เห็นเงาเนาะหลังจากหลังจากที่เก็บผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้ามาทางด้านนี้ค่ะ เห็นเงาตัวเองตกใจอ่ะค่ะ ก็มาทางด้านนี้ค่ะ เก็บแก้วมังกรกันค่ะอ่าอยู่ต่างประเทศก็ได้กินนะ แก้วมังกรปลูกเอง นี่นะคะ ในกระถางค่ะ ในกระถาง มีทั้งหมดสี่ห้าต้นอยู่นี้ค่ะ <laughs> ปลูกเยอะเกินไม่มีที่ เดี๋ยวจะต้องขยับขยาย ก็คือต้องฆ่านะคะ เหลือไว้ต้นนึงก็ฆ่าสามต้นแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวตัดเลยเนาะ อย่าลีลา นี่ค่ะ <laughs> ตัดเลย ทีแรกไม่รู้เนาะว่าเก็บ เก็บแก้วมังกรน่ะ บางคนก็บิดเนาะ พอบิดแล้วมันในนี่น่ะ มันเห็นเนื้อค่ะ ก็เลย เนื่องจากเราปลูกแก้วมังกรนะคะ เพิ่งได้กินปีที่สองค่ะ ก็เลยทำยังไม่เป็นเนาะ แต่แต่ดูแลได้นะ แต่เก็บ เก็บยังไม่เก่ง ก็คงจะตัดแหละ นี่โอ้ยแบบนี้นะคะ เอาไว้ในบ้านนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ความหวานมันก็จะเริ่มออกมา นี่ค่ะ โอ้ย สวยๆเลย ปลูกเองชมเองนะคะ ปลูกเลยค่ะ ใครที่ชอบดูผัก เจริญเติบโต แก้วมังกรก็ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่าย แม่บ้านยังปลูกได้เลยค่ะ นี่ ไม่รู้ว่าเก็บ ไม่รู้ว่าเก็บไวหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเอาไว้นานนะ เคยโดนหอยทากไปเจาะ ทีแรกจะเป็น ถ้าไม่หอยทากก็มด เห็นไหมมด เดี๋ยวเราเก็บก่อนที่มดจะเอาไปกิน จะให้ดูยอดกระถินค่ะ สูงมาก โอ้คลิปนี้ยาวนะ เพิ่งดูเพิ่งเห็น <laughs> นี่ค่ะ กระถินแก่ๆ กระถินแก่ก็เก็บไปใส่ ไปเอาเมล็ดใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนู่นค่ะ เยอะเนาะ โอ้ย พามาส่องค่ะ ไม่พาเก็บหรอกค่ะ โอ้ คลิปยาวนี่ เมล็ดแห้งแบบนี้ร่วงลงมันก็งอกมาง่ายๆค่ะ หน้าหนาวมันก็จำศีลนะคะ พอหน้าอุ่นมันก็จะมีให้เรากินค่ะ นี่ค่ะ เด็กน้อยก็ชอบมากค่ะ ลูกชาย กระถินกระถิน <laughs> ลูกชายชอบกินกระถิน นี่ค่ะ ให้เพื่อนมาเก็บอยู่นะ นี่ นี่ค่ะ วันนี้ได้เท่านี้ค่ะ <laughs> เด็กน้อยจะมาเอากระถินไปกินแล้ว ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ